สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล2วันนี้ครูเอแล้วก็
พี่ช้าง
นะคะก็มาเจอเด็กๆเหมือนเคยนะคะวันนี้เราก็จะไปทบทวนในเพลงกระต่ายหรรษาเด็กๆจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปร้องกันทีละวรรคกันเลยนะคะไปฟังกันเลย กระต่ายตัวน้อย
กระต่ายตัวน้อย
กระโดดอย่างสุขใจ
กระโดดอย่างสุขใจ
กระต่ายตัวน้อย
กระต่ายตัวน้อย
กระโดดโลดแล่นไป
กระโดดโลดแล่นไป
ตัวหนึ่งโดดเร็ว
ตัวหนึ่งโดดเร็ว
ตัวหนึ่งช้า
ตัวหนึ่งช้า
โดดเล่นไปมา
โดดเล่นไปมา
ตีลังกาแล้วกลับตัว
ตีลังกาแล้วกลับตัว
โดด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 
โดดโดด โดดโดด
มันจึงแสนรู้
มันจึงแสนรู้
หูฟังเสียงไว้
หูฟังเสียงไว้
และเมื่อมันจะไปไหน
และเมื่อมันจะไปไหน
ใช้จมูกดม
ใช้จมูกดม
กระโดดไปรอบๆ
กระโดดไปรอบ
เร็วกระโดดสิ
ๆเร็วกระโดดสิ
กระโดดโดดโดด
กระโดดโดดโดด
โดดโดด
โดดโดด
ขึ้นลง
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 หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้เจ้าหูยาวกระต่ายตัวน้อย
โอ้เจ้าหูยาวกระต่ายตัวน้อย
นี่พี่ช้างจมูกใหญ่มากเลย แล้วพี่ช้างดมได้ดีกว่ากระต่ายไหมครับ
พี่ช้างก็ตัวใหญ่กว่ากระต่ายแล้วก็ดมกลิ่นได้ดีกว่าครับ
แต่กระโดดไม่ไหวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะพี่ช้างตัวใหญ่
โอเคค่ะเด็กๆนะคะก็ไปฝึกร้องเพลงกระต่ายกับครูเอแล้วก็พี่ช้างกันบ่อยๆนะคะเมื่อเราเจอกันจะได้ร้องเพลงนี้กันคล่องๆไปเลยนะคะและเดี๋ยวครูเอก็จะพาเด็กๆไป ทบทวนโซเฟสนะคะวันนี้จะขอทบทวน number 5 ก่อนนะคะเด็กๆร้องตามครูเอได้เลยนะคะโดโดมิมิอ่ะ
โดโดมิมิ
ซอซอมิมิอ่ะ
ซอซอมิมิ
โดโดมิมิอ่ะ
โดโดมิมิ
มิเรเรอ่ะ
มิเรเร
โดโดมิมิอ่ะ
โดโดมิมิ
ซอซอมิมิอ่ะ
ซอซอ มี มี
เลฟามิเลโดโดโดอ่ะ
เลฟามีเลโดโดโด
โอเค ขอทบทวนอีกหนึ่งเบอร์นะคะ number 6 นั่นเองนะคะ โดมีโซโดมีโซอ่ะ
โดมีโซโดมีโซ
ละละละโซอ่ะ
ลาลาลาโซ
ฟาฟาฟามิมิมิอ่ะ
ฟาฟาฟามีมีมี
เลเลเลโดอ่ะ
เรเรเรโด
นะคะช่วงนี้ก็จะทบทวนไปเรื่อยเพราะว่าเราร้องกันครบหมดแล้วนะคะแล้วทบทวนเพื่อให้เด็กๆได้จำแล้วก็เหมือนฝึกฝนสม่ำเสมอนะคะ โอเคไปฟังเสียงคอร์ดกันเลย โดมีโซ
โดมีโซ
สีฟาโซ
สีฟาโซ
โดมีโซ
โดมีโซ
โดฟาลา
โดฟาลา
โดมีโซ
โดมีโซ
นะคะการฟังแล้วก็ร้องอย่างสม่ำเสมอนะคะจะทำให้เด็กๆนะคะจดจำเสียงตัวโน้ตต่างๆได้เหมือนในคลิปที่ผ่านมาที่ครูเอให้เด็กๆฟังเสียงชุดตัวโน้ตนะคะคุณครูเอได้ฟังที่เด็กๆส่งมากันหลายคนถูกต้องเลยนะคะเด็กๆเก่งมากเลยตบมือให้เด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะคุณครูเอก็จะพาเด็กๆไปฝึกเล่นมือซ้ายกันนะคะในเพลงพรหมวิเศษไปเจอกันที่ช่วงเล่นกันเลยนะคะก็ที่บอกกันไว้นะคะว่าเราจะมาฝึกเล่นในเพลงพรหมวิเศษนะคะเพลงนี้เราจะฝึกเล่นที่มือซ้ายเพราะมันอยู่ในที่กุญแจอะไรคะพี่ช้าง
กุญแจฟาครับ
กุญแจฟานะคะคุณครูเอก็จะพาเด็กๆไปเล่นมือซ้ายกันนะคะก่อนอื่นเลยชูมือบนอากาศกันก่อนนะคะ ขออนุญาตนิดนึงเพราะเสียงมันเป็นเสียงต่ำนะคะ โอเคนะคะเด็กๆดูมือครูเอนะคะ นิ้วก้อยคือตัวอะไรคะ โด เร มี ฟา โซ เสียงต่ำมากเลย โด เร มี ฟา โซ ว้าวนะคะ เด็กๆเล่นตามครูเอได้เลยนะคะ โด เร มี ฟา โซ ขากลับ โซ ฟา มี เล โด อีกครั้งนะลูก โด เร มี ฟา โซ ขากลับลูก โซ ฟา มี เร โด ช้า อีกครั้งนะคะ โด เร มี ฟา โซ ขากลับ โซ ฟา มี เร โด เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูเอจะมีคลิปเล่นที่เปียโนให้เด็กๆดูด้วยนะคะว่าพรหมวิเศษเขาเล่นกันแบบนี้นะคะโดยการใช้มืออะไรคะ พี่ช้าง
มือซ้ายครับ
มือซ้ายนะคะเด็กๆจะได้ฝึกมือซ้ายกันเยอะๆเลยครบ5นิ้วเลยนะคะโอเควันนี้ก็จะไปทบทวนเพลง ช่างทำรองเท้ากันด้วยนะคะเด็กๆเล่นกันได้แล้วนะคะก็ทบทวนกันสักหน่อยนะคะเพื่อจะได้ฝึกแล้วก็จะได้ไม่ลืมนะคะเด็กๆชูมือขวาขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฝึกเล่นกันเลยนะคะนิ้วโป้งที่ตัว โด นะคะเด็กๆขยับตามครูเอเลยนะคะ โด มีโซโซโซเอ้า
โด มีโซโซโซ
โด มีโซโซโซเอ้า
โด มีโซโซโซ
ฟาฟาฟา มีมีมีเอ้า
ฟาฟาฟา มีมีมี
เล เร โด เอ้า
เร เร โด
อีกสักรอบนะคะโด มีโซโซโซเอ้า
โด มีโซโซโซ
โด มีโซโซโซเอ้า
โด มีโซโซโซ
ฟาฟาฟา มีมีมีเอ้า
ฟาฟาฟา มีมีมี
เล เร โด เอ้า
เร เร โด
วันนี้ก็มีให้ฝึก2เพลงนะคะแล้วก็เด็กๆนะคะฝึกบ่อยๆทั้งมือขวาแล้วก็มือซ้ายที่ครูเอให้ไปวันนี้มีเพลงพรหมวิเศษด้วยมือ
ซ้ายครับ
ช่างทำรองเท้าด้วยมือ
ขวาครับ
วันนี้นะคะคุณครูเอก็อยากจะให้เด็กๆส่งคลิปเพลงพรหมวิเศษในมือ
ซ้ายครับ
เป็นการบ้านส่งให้ครูเอด้วยนะคะ หวังว่าเด็กๆทุกคนจะฝึกแล้วก็ส่งมาให้ครูเอแล้วก็พี่ช้างดูนะคะครูเอกับพี่ช้างรอชมคลิปของเด็กๆอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะส่งกันมาเยอะๆเลย เดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปเจอกันที่คลิปอ่านโน้ตกันเลยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเอก็จะฝึกอ่านที่กุญแจ ฟานะคะ จุดเริ่มต้นนะคะก็จะเริ่มที่ช่องที่2นั่นคือตัว โด นะคะ ช่องที่2ของกุญแจฟาคือตัว โดนะคะ ต่อจากตัวโดทับเส้นที่3ก็คือตัว เรนะคะ ในช่องที่3จากด้านล่างก็คือตัวมีนะคะ ทับเส้นที่4ก็คือตัวฟานะคะ ในช่องที่4ก็คือตัวซอนั่นเองนะคะ ในเพลงพรหมวิเศษนะคะ เราก็จะเล่นที่กุญแจฟา เราเริ่มที่ โด เร มีฟาซอ ไหนพี่ช้างอ่านตาม
โด เร มี ฟา โซ
ขากลับซอฟามีเรโด เอ้า
โซ ฟา มี เร โด
คุณครูชี้และเด็กๆอ่านนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ พี่ช้าง
โดครับ
พี่ช้าง
เรครับ
พี่ช้าง
มีครับ
พี่ช้าง
ฟาครับ
พี่ช้าง
โซครับ
นี่เด็กๆฝึกอ่านจากเริ่มจากโดไปเร แล้วก็มี แล้วก็ฟา แล้วก็ซอ ฝึกอ่านเหมือนตอนอ่านกุญแจซอเลยนะคะ ถ้าเราอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณครูเอเชื่อว่าเด็กๆทุกคน อ่านได้แน่นอนนะคะครูเอจะทำคลิปพรหมวิเศษในมือ
ซ้ายครับ
นะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านให้ครูเอกับพี่ช้างดูนะคะ วันนี้ครูเอกับพี่ช้างขอลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
แล้วเจอกันนะคะ อ้าวเด็กๆ มาดูกันนะคะว่าเพลงพรหมวิเศษน่ะเล่นกันแบบไหน เด็กๆฝึกตามครูเอได้เลยนะคะ พรหมวิเศษจะอยู่ในเสียงกุญแจฟา เสียงจะต่ำนะคะ โดนี้นะลูก เดี๋ยวไปเล่นตามครูเอกันได้เลยนะคะ โด เร มี ฟา โซ ขากลับ โซ ฟา มี เร โโด อีกรอบ โดเรมีฟาโซ ขากลับ โซ ฟามีเรโด อย่าลืมฝึกแล้วก็ส่งคลิปมาให้ครูเอดูกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย